ช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับสำหรับรายการ The Player ช่วงนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวในเรื่องของเทคนิคการเป็นนักฟุตบอลที่ดีจากแขกรับเชิญของเรานะครับซึ่งน้องๆหนูๆสามารถเอาไปพัฒนาขีดความสามารถในอนาคตได้แหละครับเราไปติดตามเรื่องราวของอดุลรุ่งเรืองในช่วงเบรกสุดท้ายกันครับ
เทคนิคของการเล่นฟุตบอลที่ดีเนี่ยสิ่งแรกเลยเนี่ยคือเรื่องของ basic นะครับ basic นี่คือเรื่องสำคัญเพราะว่าการฝึก basic เนี่ย จะทำให้มันติดตัวเราไปจนเราแก่จนเราตายอ่ะ ถึงบอกว่านักฟุตบอลสมัยก่อนพอเด็กๆรุ่นนี้ได้ดูนักฟุตบอลสมัยก่อนเล่นบอกโอ้ยจับบอลเนียนมากเลยโอ้ย pass บอลดีเขาต่อบอลทำนี่เขาเคาะบอลกันอย่างเงี้ย นะฮะ basic ไม่ว่าจะเป็นการต่อบอลการเลี้ยงหลบการ ดึงบอล ดีมากนะครับ basic จะติดตัวเราไปจนตายคือสมัยก่อนเนี่ย มันไม่มีวิดีโอไม่มี YouTube อะไรเหมือนทุกวันนี้นะฮะสมัยก่อนเนี่ย ต้องฝึกเองเตะบอลอัดกำแพงมั่งเอามาเดาะบอลมั่งโยนแล้วก็เอาเท้าไปรับบ้าง เนี่ยสิ่งเหล่านี้คือ อะไรที่ฝึกได้ด้วยตัวเองเนี่ย ที่มันนอกเหนือจากของสโมสรเนี่ยนั่นคือสิ่งที่สำคัญ มันจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มี basic ตลอดเมื่อเรามี basic แล้วบวกกับวิธีการเล่นแล้วบวกกับสภาพร่างกายของเราที่สมบูรณ์แล้วเรื่องของ มีความฟิตแล้วเนี่ย งั้นไม่ต้องห่วงเลยฮะ เล่นบอลได้ตลอด ทั้งเกม สมัยก่อนที่ ผมได้เล่นเนี่ยตอนก็มีการเริ่มต้นของการ แบ็คเนี่ยมีการเติมขึ้นสูงมากขึ้นเติมขึ้นสูงมากขึ้นแต่ขณะเดียวกันเนี่ย ในเกมรับเนี่ย ต้องไม่เสียด้วยเพราะฉะนั้นเกมรับเนี่ย เมื่อเราคิดเสมอว่าเป็นกองหลังเนี่ยเมื่อเราขึ้นไปทำเกมลุกได้ เราก็ต้องทำเกมรับได้ฟุตบอลมี2อย่างรับกับลุกเพราะฉะนั้นเมื่อคุณลุกไปแล้วคุณก็ต้องกลับมารับการรับผิดชอบตำแหน่งของตัวเองนี่คือเรื่องที่สำคัญการจะทำให้คู่ต่อสู้ช้าเนี่ยการดีเลย์เกมเนี่ยยิ่งสำคัญใหญ่เราจะทำ วิธีไหนการบีบให้เราก็ด้วยการบีบให้คู่ต่อสู้ออกไปข้างใดข้างหนึ่งเพื่อที่เราสามารถที่จะสกัดกั้นได้เหมือนกับล่อให้เขาเข้าไปในมุมอับเนี่ยแล้วเราก็ใช้การสกัดหรือการแย่งบอลแต่สิ่งที่สำคัญด้วยการสกัดเนี่ยเราต้องมีทักษะของการเป็นกองหลังที่ดีด้วยจะทำยังไงให้คู่ต่อสู้เนี่ย ไปบอลได้ช้าจะทำไงให้คู่ต่อสู้เนี่ยอยู่ในมุมอับจะทำให้ยังไงให้คู่ต่อสู้เนี่ย ครองบอล ได้ไม่ดี ในขณะที่คู่ต่อสู้ยังครองบอลไม่ดีเราต้องเข้าบอลอย่างเงี้ยฮะ ไม่ให้คู่ต่อสู้เนี่ยเทิร์นบอลได้หรือพลิกบอลได้มาหันหน้ามาหาเรา เราให้คู่ต่อสู้หันหลังเนี่ยแล้วส่งบอลกลับหลังไปนั่นคือสิ่งที่ในการป้องกันโดยเฉพาะยิ่งสมัยก่อนเนี่ยปีกมีความเร็วด้วย ถ้าเราไม่มีความเร็วเราไม่ศึกษาคู่ต่อสู้เราไม่พัฒนาความเร็ว ยาก มีความเร็วด้วยมีทักษะด้วยเนี่ยเราก็ต้อง เป็นเล่นกองหลังเนี่ยเราก็ต้องมีความเร็วพัฒนาความเร็วฝึกทักษะในการป้องกันด้วยเรียนรู้ ดู บอลต่างประเทศ ดูที่โค้ชบอกดูรุ่นพี่เล่นโค้ชบอกยังไงเราเอาไปฝึกซ้อมเอาไปฝึกฝนนอกเหนือจากที่โค้ชบอก เนี่ยมันจะทำให้เรา ตำแหน่งแบ็คของเราเนี่ยสามารถที่จะป้องกันคู่ต่อสู้ได้ดีขึ้น คือตอนนี้ มันเป็นอาชีพแล้ว แต่ก่อนมันเป็นหมาล่าเนื้อเจ็บปุ๊บไม่มีใครมาสนใจเล่นไม่ได้ไม่มีใครมาเหลียวแลแต่ตอนนี้ มันเป็นระบบอาชีพ มันทำให้คุณสร้างรายได้ มันทำให้คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการอยากจะได้ แต่ในเมื่อคุณต้องการเป็นนักบอลอาชีพ นักบอลอาชีพที่ดีถึงพูดถึงนักบอลอาชีพที่ดีเนี่ย คุณต้องมีวินัย ในการฝึกซ้อมคุณต้องมีวินัยทั้งในสนามคุณต้องมีวินัยทั้งนอกสนาม คุณต้องฝึกซ้อม เกินกว่าที่โค้ชให้ไปก็คือเมื่อโค้ชฝึกซ้อมเสร็จแล้วคุณจะมาซ้อม ทีหลังอีกก็ได้คุณมาถึงสนามก่อนคุณก็มาซ้อมในลูกทีเด็ดอย่างคริสเตียโน โรนัลโดเบคแฮม มาถึงยิงฟรีคิกยิงฟรีคิกมาถึงยิงประตูยิงประตูมาก่อน เลิกที่หลัง นะฮะ แล้วก็การรักษาระเบียบวินัยเนี่ยการไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับ นักฟุตบอลเลยฮะกินเหล้าสูบบุหรี่การไม่มีวินัย เดี๋ยวนี้มันหมดละมันหมดยุคหมดสมัยละ สมัยนี้เป็นเริ่มสมัยใหม่เริ่มสมัยแห่งการปฏิวัติวงการกีฬาฟุตบอล นะฮะทางสมาคมเนี่ย พยายามทุกอย่าง เพื่อให้เกิดความเป็น บอลอาชีพขึ้นนะครับโดยพี่วรบีมะกุดีก็พยายามจะให้เกิด ฟุตบอล ยิ่งสยามสปอร์ตนะฮะ ยิ่งเข้ามา ในเรื่องของสื่อทำให้เกิดการตื่นตัวมากขึ้นทำให้เกิดวิวัฒนาการของฟุตบอลเนี่ยทุกคนตื่นตัวมากขึ้นทุกคนได้เรียนรู้ได้ศึกษาทุกคนอยากที่จะเล่นฟุตบอลทุกคนอยากที่จะดูฟุตบอลเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาดูฟุตบอลเขาต้องการดูฟุตบอลดีๆ นะครับ ดูนักเตะดีๆเพราะฉะนั้นคุณเป็นนักเตะที่ดีได้เนี่ยคุณต้องมีวินัย นะมีทักษะ ฝึกฝนตนเอง มีจิตสำนึกที่ดีสำหรับการเป็นนักฟุตบอล
ครับนั่นก็คือเรื่องราวของอดุลรุ่งเรืองนะครับเจ้าของฉายาวิปแอนเดอร์สันเมืองไทยที่วันนี้เขาได้ถ่ายทอดบางแง่มุมให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันเชื่อว่าน่าจะทำให้หลายคนรักฟุตบอลไทยมากขึ้นและเข้าใจในหัวอกของการเป็นนักเตะมากขึ้นด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับกับรายการ The Player ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับวิปแอนเดอร์สันเมืองไทยอดุลรุ่งเรืองนะครับสัปดาห์หน้าครับกลับมาพบกันใหม่กับรายการ The Player ในวันเสาร์เวลา 13:30 น.ถึงเวลา 14 น.นะครับและวันอังคารเวลา 20:30 น.ถึง 21 น.วันนี้ผมมนชัยสุโขและทีมงานต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ